สวัสดีครับก็มาพบกับบอลนะครับกับรถมือ 2 2 3 นาทีนะครับวันนี้บอลพามาชมนะครับรถครอบครัวรถ7ที่นั่งรถ PPV น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า NISSANTERRA 2.3 VL ปี 2018.2019 นะครับก็ต้องบอกที่มาที่ไปกันก่อนนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นรถผู้บริหารปลดระวางของที่นิสสันมอเตอร์เขาใช้งานนะครับในเล่มจะระบุอย่างชัดเจนนะครับว่านิสสันมอเตอร์ประเทศไทยเป็นผู้ครอบครองลำดับแรกลำดับเดียวนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 895,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 6 ปีเนี่ยอยู่ประมาณ 16,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็สำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเหลือคันเดียวเท่านั้นบอลพาไปชมออปชั่นนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับโดดเด่นจากตัว V บ้างก็เริ่มแรกเลยนะครับเป็นไฟ Daytime Running Light พร้อมกระจังหน้าแบบ V Motion เอกลักษณ์โดดเด่นของนิสสันเขาเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับยังเป็นไฟโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ LED แบบเรียลไทม์ตลอดเวลามาด้วยไฟตัดหมอกด้วยนะครับตัวนี้ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับทั้งตรงไฟตัดหมอกแล้วก็หน้ากระจังด้วยแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับให้ดูสปอร์ตหรือว่าดุดันมากขึ้นนะครับตัวล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้ว two-tone สี two-tone แล้วกันของนิสสันนะครับพร้อมรัดยางปี 18 นะครับแล้วก็ขอบ 18 ตัวกระจกนี่นะครับสามารถพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับและยังมีตัวไฟเลี้ยวเป็น LED ที่กระจกไฟฟ้านะครับโอเคก็ในนี้ยังมีระบบ keyless ด้วยเปิดปิดประตูอัตโนมัตินะครับพร้อมมือจับโครเมียมนะครับสวยๆนะครับคิ้วบันไดที่เหยียบขึ้นก็มีมาให้แล้วนะครับตัวไฟหลังเป็นไฟแบบ LED Light Guiding นะครับแบบบูมแรงสวยๆแบบนี้นะครับก็สำหรับตัวนี้ก็ยังมี Parking Sensor นะครับ4จุดนะครับสำหรับด้านหลังให้ด้วยนะครับอ่ะไปดูออปชั่นภายในกันดีกว่า ว่าได้อะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยดีกว่าก็สำหรับตัว VL นะครับที่จะมาได้เลยก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับด้านคนขับข้างเดียวนะครับแบบ8ทิศทางพร้อมมีระบบนูนนะครับจากช่วงเอวไม่ให้เมื่อยด้วยนะครับอ่ะต่อไปมีอะไรบ้างไปดูกัน ก็ตัวนี้เป็นระบบ Push Start Stop เรียบร้อยนะครับหน้าจอ Kenwood FM AM Bluetooth Navigator นะครับแล้วก็แอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวาเกียร์ออโต้7 สปีด190 แรงม้านะครับตัว Parking Sensor จะอยู่ทางด้านนี้นะเปิดปิดแล้วก็กดเบาะได้เลยนะครับให้พับเองนะครับในส่วนของตรงนี้ยังมีภาพวิดีโอแสดงภาพจากด้านหลังให้ด้วยนะ กันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราขนของเยอะๆเนี่ยเราจะไม่ได้ไม่ต้องมองกระจกมองหลังนะครับพร้อมกล้องคาเมล่า360 องศาแบบนี้นะครับครบถ้วนนะครับผมอ่ะไปดูด้านหลังกันหน่อยนะครับผมอ่ะแป๊บหนึ่งนะ ข้างหลังนะครับ อกโถงกว้างขวางนั่งสบายนะครับ ตัวเบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับ แล้วก็เป็นสีดำ two-tone เหมือนกันนะครับ ตัวเพดานก็ยังมีช่องแอร์นะครับ ถึง 3 ช่องเลยทีเดียวทั้งด้านหน้าไอ้ด้านหลังสุดนะครับ ตรงกลางนะครับ และตัวนี้ยังให้ จอนะครับ มอนิเตอร์ขนาด 11 นิ้วนะครับ สามารถลิงก์ผ่าน DVD จากด้านหน้าได้นะครับอ่ะดูแถวที่ 3 บ้าง ก็สำหรับแถวที่ 3 นะครับ นั่งได้จริงนะสำหรับคนที่น้ำส่วนสูงประมาณ 150 ประมาณนี้จะไม่ค่อยเมื่อยสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ น่าจะตอบโจทย์และครบถ้วนนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งว่าเราเป็นโชว์รูมนิสสันขายเองนะครับ สภาพรถเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า 100%เต็มไม่มีที่ติใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ แจ้งราคาไปแล้วขอแจ้งอีกครั้งแล้วกัน 895,000 บาท เหลือแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ และเราเป็นโชว์รูมนิสสันขายเองเราออกใบรับประกันการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมให้นะครับ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ถ้าตรวจพบเจอ โอเค ใครที่สนใจโทรมาเลย 096-864-2522 บอลยินดีดูแลและคำปรึกษาอยู่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดรถดีๆใน channel เรา บอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ